ตามไปบ้านใหญ่แล้วนะ
มันไปหาบ้านใหญ่เหรอ
อ่า ดักในบ้านใหญ่แล้ว
โอเค
รับแขกเราต้องตีกันอยู่
มาไอ้นี้ก็ได้มาโรงพยาบาลก็ได้มา
ไม่สนไม่เหรอพี่
กูตีเองกูเอง
มันก็ต้องตีอยู่ดีไปผมว่า
มันไม่ตาม
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar and
ตี
มา เดี๋ยวมารวมกันทางนี้ก่อนก็ได้ มันอยู่บ้านใหญ่ดัก
ตีไว้
ตอนนั้นก็เหลือแค่แบบเราสามัคคีหรือเปล่า มันวิ่งมาละ
ผมว่าเรา
เออถ้ามันหน้าโพสมาเราก็วิ่งขวานี่ไง เราก็เอาขวาเลย
เนี่ย
ถ้ามันอยู่หน้าโพสเราก็เอาขวา
เห็นแล้ว
เอาเลยปะเอาเลยปะเอาเลยปะ
เอาเลย
แอบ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 อย่าให้มันกดอย่าให้มันกด เอาก๊อตก่อนก็ได้ปะ ก๊อตเนี่ยอยู่บนเนี่ย แตกก๊อตแตกก๊อตแตก เซต90เซต90เอาเซต90เอาเซต90เอา90เอา90 90แตก90แตก มิคู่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  แตกไหมไม่คู่เหรอไม่คู่เหรอไม่คู่เหรอไม่คู่ มีคู่แตกมีคู่แตก กี่ตัววะได้ตัวหนึ่งวะ กูศพไหนวะ เออกูได้ก๊อตไว้
อยู่ใน
ไม่งั้นก็ฝากพี่ยับตู้ก่อนก็ได้
พี่บอกว่าผมร้องพี่ฟังเพลงให้เขา
ว่าปืนเฮี้ยนี่มัน damage เท่าไหร่วะ55
ตอนแรกผมกดเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่อง
ได้ เลิก จะดูแลเธอเป็นอย่างดี เนี่ยตอนนี้ยศมันยังบั๊กอยู่ไงถ้ายศไม่บั๊กแม่งยังสวย วิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมา
เฮ้ย
อ๋อบ้านสองชั้น เอาบ้านสองชั้นก่อนปะ
เอออะไรไป
ไปเอาบ้าน
ที่
เอาสองชั้นก่อนเอาสองชั้นก่อน ไอ้ฟอนมันรอดไหมน่ะ เพราะว่าอันนี้ต้องเอาสองชั้นก่อนนะมาถึงแล้ว เอาเดี๋ยว จะตายยัง เอาเดี๋ยว เอาคาเนกิเอาคาเนกิ อะไรวะน่ะ เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยมิคูต่อมิคูต่อขอมิคูขอมิคู มิคูเจ็บแล้ว มิคูโดนเยอะแล้วใต้บันไดใต้บันได เฮ้ยโอ้โหเกือบว่ะแล้วเอาข้างบนก่อนแล้วนะ แว่นแดงแว่นแดง สวยสวยคานิกิจะแตกคานิกิจะแตกละ ควยไหนวะน่ะไอ้เหี้ยกูเห็นแว่นแดงกูเห็นแว่นแดงกูเอาแว่นแดง คันนี้แว่นแดงคันนี้แว่นแดง คันนี้วัดกับพี่อยู่
ตาย
เฮ้ยแว่นแดงแตกเหลือแว่นแดงข้างล่างเหลือแว่นแดงข้างล่าง
ไปไหนไปไหน
เออ ลงมาเติมลงมาเติม แว่นแดงแว่นแดงแว่นแดงหัว90เก่า
บังก็ได้
แตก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  หมดยังว่าไอสัตว์โอ้โหโคตรนัวไอ้เหี้ย
พี่ครับ
กูได้ยิงแบบอย่างลมเลยเฮ้ยกูฆ่าไป3ตัว
เล่นปืนสองทาง
เฮ้ยเหลือ
มีด
ผมได้ปืน500
เอาดิหาดิหาดิ
ไว้อะไรวะ
500
61ไอ้ปืนไหน
เดี๋ยว500ตัวแว่นแดง
เอาดิมา
ตัว
ปรับเปิบอะไรเนี่ยทำไม่เป็น
มีสองสามตัวเลย
นู่นนี่นู่นนี่
มึงไล่
ขา
เพื่อนก่อน
ตีปาร์ตี้ <laughs>
เอาปืน500บอกน้อย
อันนี้เฮ้ยเสาเกิดเยอะเกิดเยอะ
นี่มาเอาหินเอาหิน
ตีมาตีมาตีมา
เอาพ่อรวยกับพี่ก่อนเอาพ่อรวยกับพี่ก่อนเฮ้ย แตกหนึ่งเฮ้ยกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก สวยสวยสวย ตัวเฮี้ยไหนยิงกูวะเออนี่เฮ้ยเอากระโดดเอากระโดด เนี่ยน่ะกลางเลย แตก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  เดี๋ยวตัวไหนวะไอตัวจุเอาตัววิ่งไป เฮ้ยเอาดิจะแตกแล้วน่ะเออ ไอ้เหี้ย อย่างแข็งเลยโอ้โหกูยิงไม่ได้เลยวะ
เซตฟ้า
รัวๆรัวๆรัว
หามีด
กูไม่ได้เลยวะ500 RP
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงโป
ฟอนบอกเลยบังเกอร์โคตรเยอะอะพวกนี้เอาลงอ่ะ
บ้านแดงบ้านแดง
บ้านแดงบ้านแดงเออต้องไปบ้านแดง
เบียร์เก็บ